ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูง ถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันอังคาร ขึ้น1ค่ำ เดือน 7 ปีขานพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคม คริสตศักราช 2022 ในระหว่างทางที่กำลังเดินทางไป รัฐวอชิงตัน แห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันนี้ก็ได้มีโอกาส มีเวลาว่าง ก็เลยนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังบรรยายค้างอยู่อย่างไม่จบ ในเรื่องของอายตนะ หรือเรื่องของความร้อน ญาติโยมท่านทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ในอาทิตตปริยายสูตร ข้อที่3ที่ทรงตรัสไว้ว่า คานังอทิตตัง คานังอทิตตัง กลิ่น จมูกเป็นของร้อน ที่ทรงตรัสว่าจมูกเป็นของร้อน กลิ่นเป็นของร้อน วิญญาณรู้กลิ่นที่อาศัยจมูกก็เป็นของร้อน ผัสสะสัมผัสที่เกิด จากวิญญาณ ทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์บ้าง ก็เป็นของร้อน ที่พระพุทธเจ้าตรัส ก็เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสัจธรรมของชีวิต แต่โดยทั่วไปญาติโยมท่านทั้งหลาย เราเคยคิดหรือไม่ว่า เรื่องของจมูกเนี่ย เป็นของร้อนเนี่ย และกลิ่นเป็นของร้อน วิญญาณที่รู้กลิ่นก็เป็นของร้อน ผัสสะ สัมผัสที่ทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ย มันเป็นของร้อนจะร้อนได้อย่างไร ใช่ไหม ญาติโยมก็ดีอาตมาก็ดีเนี่ย ก็คงจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมานานพอสมควร ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ เราไม่เคยรู้ แต่เมื่อเราได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าสัจธรรมของชีวิตของคน แล้วก็ ไม่จำเพาะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง สัจธรรม มีกัน ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จะเทวดาหรือพรหมก็สุดแท้แต่ ล้วนแต่เป็นคนที่มีจมูก มีจมูกแล้วก็มีกลิ่น มีกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ในชีวิตประจำวันของเรา ทีนี้ประเด็นก็คือ เรา จะเรียนรู้อะไรจาก จมูกจากกลิ่น ถ้าเราไม่มีการ ศึกษาไม่มีการสดับรับฟังมาด้วยดีเนี่ยเราไม่เคย เข้าใจในเรื่องของสภาวะเหล่านี้ว่า มันเป็นของร้อน เพราะฉะนั้นสภาวะความเป็นจริง ก็คือเป็น ของร้อนอย่างแท้จริง โดยอาจว่า ราคะคิโทสะคิโมหะคิ ชาติชราพยาธิมรณะโศกะปริเทวทุกขโทมนัส ญาติโยมเห็นไหม เพียงการ ได้กลิ่น เพราะอาศัยจมูกเนี่ย มันทำให้เกิดราคะ เพราะ เวลากลิ่นสัมผัสกับ กลิ่นกระทบกับจมูก มันทำให้เกิดราคะก็ได้ หากว่าเป็นกลิ่นที่หอมกลิ่นที่น่าพอใจ แต่ถ้ากลิ่นนั้นไม่เป็นที่พอใจ ก็ทำให้เกิดโทสะไอ้การโทสะนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นการแสดงออกด้วยอาการ ที่รุนแรงอะไรต่างๆ เพียงแต่ว่าความไม่พอใจ ภายในใจนะไม่พอใจในกลิ่นนะ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่ชอบใจลักษณะนั้นคือเป็นโทสะ เรียกว่าเป็นปฏิฆะ เป็นโทสะ ถ้าถามว่าลักษณะที่เกิดขึ้นในจิตใจของคนเนี่ย เล็กๆน้อยๆเนี่ยมีไหมประจำวัน เรามีกันทั้งนั้น ต่างคนต่างก็มี แต่ถามว่ามีแล้ว เราเคยคิดอะไรต่อไปหรือไม่ หรือว่ามีแล้วเราก็เฉยๆ ถ้ารู้แล้วเฉยๆเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดราคะโทสะโมหะโดยไม่รู้ตัว นก หรือ สัตว์ ที่ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นของร้อนและบินเข้าไป นกหรือ สัตว์มีปีกเหล่านั้นย่อมถึงแก่ ความตาย ญาติโยมจะเห็น หมด ที่เวลาคน เก็บน้ำตาลไว้ ก็คิดว่า มันน่าจะเป็นของที่ดี ก็คลาน เข้าไปสุดท้ายก็ไปติดอยู่ในน้ำตาลก็ตาย เพราะอะไรเพราะไม่รู้ ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นโทษ แล้วก็ สัตว์มีปีกทั้งหลายเนี่ย หากว่าไม่รู้ว่า ไฟเนี่ยเป็นของร้อนย่อมบินเข้าไป ใช่ไหม บินเข้าไปในกองไฟ กองไฟก็จะทำอันตรายแก่สัตว์มีปีกเหล่านั้นทุกชนิด หากว่าไม่รู้ ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็น ความร้อน เพราะชีวิตของคนทุกวันเนี่ยเหมือนกัน เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่า จมูกก็ดีนะที่เรา ติดใจมากชอบมากจมูก โด่งจมูกสวยจมูกงาม ถ้าไม่งามก็ต้อง ไปศัลยกรรม พอเราชอบจมูกเนี่ย เราก็ชอบคนอื่นก็ชอบ ทั้งที่จมูกเนี่ยเป็นของร้อน ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ ว่าจมูกเป็นของร้อน จึงพากันไปเพลิดเพลินสนุกสนานในจมูก กลิ่นก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากลิ่นเป็นของร้อน คานังอทิตัง กลิ่นเป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะราคะ ร้อนเพราะโทสะ ร้อนเพราะโมหะ เพราะเราไม่รู้ เหมือนกับ สัตว์มีปีกที่บินเข้าไปกองไฟ ร้อน แต่ว่าคนเนี่ย แย่กว่าสัตว์ มีปีก เพราะว่าทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเป็นของร้อน และเมื่อเข้าไป ในไฟแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นของร้อนอยู่ดี แต่ความร้อนเนี่ยไม่ได้ทำให้คนตาย เพียงแต่ว่าทำให้เกิด ราคะนั้น โทสะนั้นโมหะนั้นเป็น สมุทัยสัจจะ
ដល់បានតត DC
ที่ทำให้เกิดกา
ដល់ហើយដល់ដល់ ពីជាងទេ
ร มีชาติชราพยาธิมรณะโศกะปริเทวทุกโทมนัส
បាទ នេះដីបានតត DC បាត់មក4 ម៉ោង
เป็นต้นเนี่ย ต่อไป
ឡានចូលជើង4ម៉ោង
ไอ้ความทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยไม่รู้
បានលឿន តែខ្ញុំ បានបានវា speed អញ្ចឹង
เหมือนกับสัตว์มีปีกที่บินเข้าไปกองไฟ
វាឲ្យ លឿនតែ ប៉ុណ្ណឹង
พอไม่รู้ก็ทำให้เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ เจริญสติเจริญปัญญา คนได้เข้าใจตามสภาวะความเป็นจริงในเรื่องของ ความร้อนเหล่านี้เนี่ยเรื่องจมูกเรื่องกลิ่น เรื่องวิญญาณที่อาศัยจมูก เรื่องภาษาที่ทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เนี่ย มันทำให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตน การดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยโดยปกติก็จะมีความสุขมาก เพราะเข้าใจในเรื่อง กลิ่น เพราะถ้าไม่เข้าใจนะมันทำให้เกิดอะไรมากมายในชีวิต ก็คือในเมื่อชอบ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการปรารถนาตัณหาอะไรต่างๆเมื่อไม่ชอบก็ทำให้เกิดความเดือดร้อน ยิ่งถ้าเกิดว่า กลิ่นน่ะไม่ดีมากๆเนี่ย ด้วยว่ากลิ่นนั้นมันเกิดจากคนอื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เกิดการ ทะเลาะวิวาทกัน เพราะอาศัยกลิ่นนะ คนที่อยู่ข้างบ้านนะ เทสิ่งสกปรกข้างบ้านหน่อย มันทำให้มีกลิ่นก็ทำให้ทะเลาะกันยิงกันตายได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากการไม่รู้ แต่ถ้ารู้เนี่ยกลิ่นเป็นของร้อน เพราะกลิ่นเพียงสักว่ากลิ่นเท่านั้น และกลิ่นนั้นทำให้ร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ากลิ่นเป็นของร้อนจมูกเป็นของร้อน เราอยากจะเข้าไป บินเข้าไปและเดินเข้าไปอีกไหม เราจะไม่ว่าจะมีกลิ่นดีไม่ดีอะไรอย่างไร เราก็ทำใจได้ ควบคุมใจได้ไม่ทะเลาะกันไม่วิวาทไม่เบียดเบียน ไม่แก่งแย่งไม่ อะไรทั้งนั้น ปลดปล่อยปล่อยวางนี่คือเรียกว่าปล่อยวางอย่างแท้จริง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้ศึกษาเรียนรู้ไป จริงอยู่อาตมาภาพก็ศึกษา ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนได้บรรลุธรรมแล้ว เข้าถึงแล้วแต่ว่าบังเอิญไปศึกษาเรียนรู้แล้ว เห็นพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จมูกเป็นของร้อนเนี่ยมันไพเราะจับใจ ร้อนเพราะราคะเนี่ยจมูกแน่นอน แน่นอนเลยจมูกนั้นทำให้คนเกิดราคะแน่นอน ทำให้คนเกิดโทสะแน่นอน มันเพียงแต่ว่ามันจะเกิดอะไรในขณะนั้นนะ ถ้าจมูกดี ก็เกิด จมูกสวยก็ทำให้เกิดราคะและคนเจ้าของจมูกก็ทำให้เกิดราคะเหมือนกัน ราคะเพราะว่า เวลาส่องกระจกแล้วเห็นจมูกตัวเองสวยเนี่ยมันเกิดราคะชอบจมูกนี่แหละ เพลินใช่ไหมสนุกสนานกับจมูก กลิ่นที่ได้มันก็เจ้าของจมูก ก็มีความเพลิดเพลิน ถ้าเป็นกลิ่นดีก็ เกิดตัณหาราคะ ในกลิ่นนั้นอีกใช่ไหม ทั้งที่จมูกที่เราเห็นว่ามันสวยแล้วมันติดใจในจมูกอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดจมูกไม่ดีมันปฏิฆะ น้อยอกน้อยใจในเรื่องของจมูกไม่สวยไม่งาม มันก็เป็นกิเลสได้เห็นไหมล่ะ ในตัวจมูกมันก็เป็นราคะอยู่แล้วมันเป็น สาเหตุที่ทำให้เกิดราคะอยู่แล้ว ดันไปเจอกลิ่นเนี่ยกลิ่นได้ไพเราะ งดงาม กลิ่นที่ หอม น่าชอบใจ งดงามในประการทั้งปวงก็ชอบอีก มันทำให้เกิดราคะซ้ำเข้าไปอีก เพราะอะไรไม่รู้ เพราะไม่รู้ จึงติดใจ เพราะนั้นจะบอกท่านทั้งหลายว่าเราศึกษาเรียนรู้ไป และพัฒนาตนไปเรื่อยๆก็จะเห็นสัจธรรมและการเห็นสัจธรรมนั้น เป็นการ ดำเนินชีวิตแบบผู้มีชัยชนะ เพราะว่าปกติประจำวันนั้นมีแต่การพัฒนาไม่ เพราะการพัฒนานั้นไม่มีมากมายจาก6ประการก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พัฒนาเรื่องนี้แหละให้เกิดเป็นทักษะการเรียนรู้ คนก็จะมีความเข้มแข็งในการดำเนินชีวิตไม่มีการน้อยอกไม่มีการน้อยใจ ไม่มีการผูกคอตายไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งนั้น มีปกติก็เห็น สัจธรรม สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสภาวะธรรมที่หายาก จะบอกท่านทั้งหลายว่า เรามาศึกษาร่วมกัน พินิจพิจารณาให้เกิดปัญญาเรียนรู้ และสัจธรรมแล้วก็จะเกิดประโยชน์นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นอกเหนือจากการรักษาศีลห้าการทำทาน การสะเดาะเคราะห์ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือการเจริญปัญญาด้วย การพินิจการพิจารณาให้เห็น ว่าจมูกก็ดีกลิ่นก็ดี วิญญาณที่อาศัยจมูก และภาษาที่อาศัย ทั้งจมูกทั้งวิญญาณทั้งกลิ่น ทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นของร้อน ศึกษาเรียนรู้อย่างนี้ไป มันทำให้เกิด สภาวะที่เรียกว่าปีติสุข ในการดำเนินชีวิตแล้วได้กลิ่นอะไรมาก็สติเกิดขึ้นทัน นั่นคือการเจริญปัญญาเป็นอย่างดี เป็นการเจริญกรรมฐานเป็นอย่างดี สติแบบนี้เนี่ยหายากถ้าสติควบคุมได้นะกลิ่นที่เกิดขึ้นนะ ไม่ทำให้เกิดราคะไม่ทำให้เกิดโทสะไม่ทำให้เกิดโมหะ เรียกว่าปล่อยวาง ในกลิ่นใช่ไหม คนได้ปล่อยวางในกลิ่นเนี่ย มีสุข การดำเนินชีวิตไม่มีการวิวาททะเลาะกัน มีแต่รอยยิ้มมีความสุข แล้วก็ มีพรหมวิหารธรรมมีเมตตาอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ญาติโยมมีปัญญาแล้วมองคนอื่นเนี่ย ก็จะเห็นว่าคนอื่นเนี่ย ยังมืดบอด ว่าอย่างนั้น มืดบอดตรงที่ว่าเขาไม่รู้ การไม่รู้ว่าจมูกเป็นของร้อนเนี่ยเราเห็นคนอื่น เราสงสารเขา มีเมตตาไหม เราก็มองว่า สัตว์โลกเนี่ยน่าสงสาร ทั้งที่ของร้อนอยู่แต่ไม่รู้ มันเป็นคนที่น่าสงสารนะเพราะฉะนั้นอย่าลืม ว่าการศึกษาเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เกิดพรหมวิหารธรรมด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ตนเองเนี่ย สงสารตนเองด้วย เพราะตนเองไม่รู้เหมือนกันบางครั้งใช่ไหม ไอ้ที่ฟังไปก็ไม่ได้หมายความว่าญาติโยมรู้หมดแล้วก็ปฏิบัติได้หมด อาตมาภาพเองก็ไม่ได้ แทงตลอดหมด ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าการเดินทางในวันนี้เนี่ยมีเวลา ก็อยากจะ บรรยาย บันทึกเสียงไว้บันทึกภาพไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้ศึกษาร่วมกัน ประเด็นเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิต เพราะหากว่าเรา ได้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนไปเรื่อยๆเนี่ย จะเป็นประโยชน์และสิ่งเหล่านี้เป็นกุศลแล้ว ยังเป็นกุศลที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ชัดเจน แล้วก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หลอกลวงเป็นของแท้เป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัส ให้ได้รู้ ได้เข้าใจ อย่างท่องแท้ตามกระบวนการ ต่างๆที่
Ladies and gentlemen, in a few moments we'll be arriving at Washington's Greyhound at Union Station.
เป็นรูปธรรมมากขึ้น
This is the final destination of the coach.
เพราะฉะนั้น การเดินทางก็ใ กล้จะถึง
Make sure you check overhead luggage racks around your seats to take all your personal items with you.
แล้ว ก็ขอสรุป สั้นๆว่า
May claim all your luggage that you left on the right side of the coach.
การดำเนิน ชีวิตของเราไปในทุกวัน ไม่นอกเหนือจาก
As always, thank you for choosing Greyhound and have a pleasant evening.
การได้กลิ่น การได้เห็นการได้ยินการได้กลิ่นการได้รสกายการได้ ธรรมะและการได้ธรรมารมณ์ไม่นอกเหนือจากนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ว่าจมูกเป็นของร้อนตามที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ ให้ การเรียนรู้นั้นพัฒนาตนไปตลอดชีวิตให้ญาติโยมท่านทั้งหลายศึกษาเรียนรู้ไป ให้ มากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์สุขอย่างสมบูรณ์
Everyone.
ในการทุกเมื่อสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญมีปัญญา เห็นแจ้งในสภาวะตามความเป็นจริงเรื่องของจมูกก็ดีเรื่องของ กลิ่นก็ดีว่าเป็นของร้อน พัฒนาศึกษาเรียนรู้ไป ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ และเจริญยิ่งขึ้นไปด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมศาสตร์สมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นทั้งสิ้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการเทอญ